สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดสำหรับวันนี้กัน วันนี้ขออนุญาตเป็นทองคำตัวเดียวนะครับ เพราะผมต้องไปทำธุระแต่เช้านะครับอ่ะมาดูที่ time frame week ของทองนะ มาดูแท่งเทียนกันก่อนนะครับ แท่งเทียนเขา คือเมื่อวานเนี่ยเขายังเป็นแท่งแดงๆอยู่นะ มีไส้น้อยๆอยู่ตรงนี้ แต่ว่า นะเมื่อคืนนี้เขา rebound กลับขึ้นมานะตอนช่วงกลางคืนต่อเนื่องถึงเช้านี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เขาเป็นลักษณะแบบนี้ มีโอกาสที่เขาจะ มีโมเมนตัม ทำเป็นแท่งเขียว ต่อขึ้นไปในสัปดาห์หน้าได้ เพราะว่าเขาทิ้งไส้ ไอ้แท่งแดงตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าถ้าวันนี้นะครับ ราคาเขาลงมาปุ๊บเขามาปิดต่ำกว่าไส้ของแท่งเขียวก่อนหน้า อยู่ที่ราคา 2613.8 เนี่ย มันจะทำให้ตรงนี้เป็นแท่งแดง มีไส้น้อยๆ มันเหมือนกับไอตัว Evening Star ถ้าใครเคย เรียนพวก Price Pattern นะเนี่ยก็จะเป็นแท่งเขียวใช่ไหมแท่งเขียวปุ๊บแล้วก็มีแท่งแดง แท่งแดงอยู่ข้างบนอาจจะเป็น doji หรืออะไรก็ได้เนี่ยอย่างนี้ แล้วก็มีแท่งเขียวไอ้แท่งแดงกลืนกินลงมาอย่างนี้เขาก็เป็น Evening Star ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่สวยนะไอ doji เนี่ยแทนที่มันจะอยู่ข้างบน <laughs> มันอยู่กลางๆเป็น Inside Bar ไปนะครับแต่ว่ามันก็ ยังพอมีอิทธิพลให้ราคาเขาลงต่อได้ แต่ว่าก็ต้องปิดที่ 2613 นะ วันนี้เราก็ดูแล้วกันว่าเขาจะปิดต่ำกว่า 2613 หรือเปล่า ถ้าเขาไม่ใช่ก็อาจจะ ยังไม่ใช่การย่อตัวลงของ Time Frame Week นะ อาจจะเป็น sideway อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับอ่ะโอเค เราไปดูที่ Time Frame Day Time Frame Day มีแท่งเขียวมา 2 แท่งแล้วนะครับ แท่งเขียวแท่งแรก เป็นแท่งแบบกลืนกินด้วยสิเนี่ยนะครับเป็น แท่ง bullish engulfing นะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ราคาเขาลงมาใน day นะไม่ใช่ ในวันต้องพูดว่าในวัน ราคาในวันเขาลงมาปุ๊บเขาไม่หลุด แท่งเขียวนี้แล้วกลับขึ้นไปต่อไอ้แท่งที่กำลังเกิดขึ้นจะเป็นไส้ลงเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบของเหมือนกับ การกลับตัวขึ้นนะเป็นรูปแบบการกลับตัวขึ้นใน time frame เล็กนะครับ วันนี้ก็ต้องสังเกตดูว่าเขาจะย้อนกลับลงมาใช้สักประมาณครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวมาก็ลองดูซิว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ มันอาจจะกลับ ขึ้นไปทำเป็นไส้ วันนี้ได้ก็คือ 26 ประมาณ 2616 ประมาณเนี้ยนะครับ เราก็ลองดู นะ ไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมง ถ้าดูตามโครงสร้างราคา มันมีเกิดหลุด low นะครับ ตรงแถวบริเวณ 261415 ตรงนี้เนาะเนี่ยที่เป็น low ถ้าเรานับ Market Structure ขึ้นมาเนาะ ทีนี้ มันเป็น Change of Character ก็จริงนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูด้วยว่า Time Frame ใหญ่เนี่ยเขา จะย่อตัวไหม ถ้าเขาไม่ย่อตัวเขาขึ้นต่อ มันก็จะขึ้นไปอาจจะทะลุข้างบนได้เหมือนเดิม แต่ ถ้าเราเล่นตามโครงสร้างราคาของ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราอาจจะต้องมองหา sell สักช็อตหนึ่งก่อนนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่จะ ยังย่อตัว กลับลงมาได้ก่อน เราอาจจะไม่ต้องเทรด TP ที่ low นี้นะครับ เราอาจจะเทรด TP RR 3 ต่อ 1 เราก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีแนวต้านตรงไหนให้เรา sell บ้าง เพราะว่ามันเป็น change of character ใช่ไหมมันเป็นขาลงในกรอบ high low เนี่ยเราก็ต้องมองหา sell ก่อนนะครับทีนี้ 1 เราดูเรื่องของ Fibo ซิ Fibo เขาขึ้นมา ถึงระยะประมาณเท่าไหร่แล้วนะเราได้เปรียบหรือยัง ขึ้นมาอยู่ที่แนว 38.2 นะครับ ยังอยู่ที่แนว 38.2 อยู่นะครับ ถ้าจะให้ดีก็รอสัก 50 หน่อยไหม 50 ก็แถว 2643 ถ้าคุณมอง time frame 4 ชั่วโมงนะ รอแถวโซนนี้ โซนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ indicator มันขัดแย้งกับราคานะ เราดูที่ RSI เนาะกับ Sto RSI เนี่ยเขาเกิดสัญญาณ Hidden Bearish Divergence ถ้าราคาไม่ผ่านแถวนี้แถว High นี้ นะครับก็คือแถว 2,660 เนี่ย มันอาจจะมีการย่อตัวลงไปก่อนได้ แต่อาจจะไม่หลุด low นะครับ หรือว่าหลุด low อันนี้ แล้วแต่เราเทรดเอา RR 3 ต่อ 1 ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปย่อยหา Supply Zone ใน Time Frame เล็กๆนะครับ ทีนี้เราดูที่ Sto ด้วย Sto เขาก็มี การขึ้นมา Overbought ซึ่งถ้าเราเทียบกับ Overbought ก่อนหน้ามันก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่ที่ High แถว 2,670 นะ high นี้น่าจะอยู่แถว 2,670 กว่าๆได้นะครับ ก็ 2 ตัวนี้มันก็จะเป็น indicator ที่บอกว่าถ้ามันจะไม่ผ่าน high ตัวนี้มันอาจจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้นะอ่ะโอเค เราก็ไปดูหาแนว supply zone ที่ time frame เล็ก ถ้าเป็น 1 ชั่วโมงแนว supply zone ก็จะมีอยู่ประมาณสัก 2 แนว 3 แนวเนาะแต่ว่า ถ้าเลยแนวตรงนี้กับแนวตรงนี้ไปเนี่ยเกรงว่าจะเป็นอันตรายนะ ถ้าไปถึงแนวข้างบน เพราะว่ามันมี trend line liquidity เหมือนที่ผมพูดไว้วันก่อน มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปจนทะลุ high แถว 2,673 ได้นะครับเราก็ต้องดูว่าโซนตรงนี้มันเอาอยู่ไหม โซนตัวนี้ก็ผมเขียนตัวเลขผิดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้นิดนึง อันนี้เป็น 2636 โซนแรกนะครับก็คือ ตรงบริเวณ 2636 นะครับ 2636 2640 นะ ถ้าชนแนวนี้แล้วยังไม่ผ่านเขามีโอกาสที่จะย่อตัวลงไป แล้วก็เทรด sell ลงไปนะครับ RR 3 ต่อ 1 3 ต่อ 1 ก็คือ ถ้าเรา stop loss ที่ตรงนี้ เรามีระยะ stop loss อยู่เท่านี้ RR เราก็ควรจะประมาณ 3 เท่านะครับ เนาะ ทีนี้การที่จะ sell ที่ตรงนี้อาจจะต้อง รอให้ time frame เล็กอย่างเช่น 5 นาที 1 นาทีเนี่ยเขามี pattern กลับตัวแล้วเราค่อย sell นะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้เขาลงมา เคลียร์ liquidity ที่ข้างล่างเนี่ย ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเคลียร์ liquidity ข้างบนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ถึงโซน sell เราก็ต้อง sell นะขอให้มี confirmation หน่อย ถ้ามี confirmation ก็ sell ได้นะครับ เราก็วาง stop loss เหนือโซนขึ้นไปเนาะ แต่ถ้าโซนนี้เอาไม่อยู่ มันก็มีโซนหนึ่ง order block อยู่ข้างบน อันเนี้ย ถึงตรงเนี้ยต้องระวังแล้วครับ เพราะว่า ถ้าทะลุตรงเนี้ยมันมีโอกาสทะลุขึ้นไปข้างบนเลย ใครจะใช้โซนนี้ก็ต้องระวังนะ แถว 2,655 2,660 ก็ต้องระวังให้ดี โซนนี้ order block เนี่ยก็ขอให้มี confirmation ไม่ว่าจะโซนไหนตอนเนี้ยขอให้มี confirmation ใน time frame เล็กก่อนแล้วค่อย sell แล้วกันนะ ผมกลัวว่าเดี๋ยวโอกาสที่มันจะทะลุมันยังมีอยู่นะครับ ไม่กล้าบอก เต็มปากว่าให้ sell คาดหวังให้มันลงมาแรงๆเลยนี่ก็ พูดยาก <laughs> พูดไม่เต็มปากนะครับ อ่ะทีนี้ดูที่ indicator เนาะ indicator เนี่ย นะครับเขาSto เนี่ยเขาก็ขึ้นมา overbought แล้ว ถ้าเทียบกับ overbought ก่อนหน้ามันก็อยู่แถวนี้แหละนะครับ แถว 2,653 ถ้ามันทะลุ 153 ไปได้มันจะไม่ค้างย่อ แต่ถ้ามันไม่ทะลุมันมีโอกาสที่จะย่อก่อนตามแนว Fibo ที่ผมตีขึ้นมานะจาก swing high ของกรอบสะสมราคาไปที่ swing low ตอนที่เขาทำ false break หรือว่า manipulation ขึ้นมานะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ 161.8 นะครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตรงนี้ order block มันจะอยู่ที่ 200% พอดีนะ ผมลาก Fibo ขึ้นมา ตอนนี้เขาทะลุผ่าน key level ขึ้นมาแล้วนะครับ เราลองดูนะ key level มันเอาอยู่แค่แป๊บเดียวเองอะนะครับ แล้วก็ทะลุผ่านขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เขาทะลุผ่านขึ้นมาแล้ว ถ้าสมมุติว่า เขาผ่านขึ้นมาถึงแนวอะไรก็ตามเนี่ย แล้วเขาย่อกลับลงมาไม่หลุดไอแนว key level ตรงนี้มันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะ เพราะเขาเคยเป็นแนวรับแนวต้านมาก่อนนะครับ ดูจากในอดีตเนี่ย ที่เขาชนไม่ผ่านครั้งแรกนะ ขึ้นไปย่อลงมาแล้วก็ sideway ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นต่อ นี่เราก็ต้องระวังเหตุการณ์มันเกิดซ้ำด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ ถ้าเราดูเรื่องของ Price Delivery นะครับเราก็มาดูกันนิดนึงนะ มีมุมมอง Price Delivery เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกรอบสะสมราคาใช่ไหม มันเป็น Consolidation กรอบสะสมราคา แล้วก็มีการทำ Manipulation นะครับ แล้วตอนนี้ เขากำลังพุ่งออกขึ้นมาเนี่ย มันเป็น expansion นะครับ การที่เขาพุ่งออกขึ้นมา มันก็มีแนวให้เราดูอยู่นะครับ เราลากสวิงจากกรอบสะสมราคาขึ้นมาเนี่ย มันก็มีแนว 161.8 200 261.8 แล้วแต่ว่าเขาจะขึ้นไปถึงแนวไหนนะครับ โดยทั่วไปผมก็จะเห็นอยู่ 2 แนว หลักๆก็คือ 161.8 260.8 แล้วมักจะมีการย่อกลับลงมาก่อนนะครับ ย่อกลับลงมา เนาะ สมมุติว่าเขาขึ้นไป โอเค สมมุติว่าเขาขึ้นไปผมก็ตีอันนี้ไว้ก่อนนะ เขาขึ้นไปอาจจะเป็นแนวนี้ 168 เขาก็จะมีการย่อลงทำ retracement แล้วก็มีการขึ้นไปใช้โซนข้างบนอีกทีหนึ่งนะ ก็คือ consolidation manipulation expansion retracement reversal หรือ อาจจะเป็น การขึ้นไปข้างบนนี้ นะครับ ปึ๊บ ย่อกลับลงมาใช้แนว Key Level แล้วก็ขึ้นไปใช้โซน ข้างบนต่อแต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปถึงไหนนะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้อง ไปดูเอาว่าเขาจะขึ้นยังไงนะถ้าสมมติเขาเป็น Price Delivery เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังทำ expansion อยู่ก็คือพุ่งขึ้นมา มันเหลือ retracement ไอ้ตรงที่มันลงมาตรงนี้เนาะ retracement แล้วก็มี reversal นะครับ เราหาประโยชน์จากรูปแบบนี้ได้ยังไง 1 คือ ก่อนที่มันจะ retracement มันต้องมีการย่อใช่ไหมเราก็หาโอกาส sell จากแนวพวก supply zone ลงมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้หรือว่าโซนข้างบน 2 เราก็จะอาศัยการ buy กลับขึ้นไป ถ้ามันย่อลงมาไม่หลุดแนว key level ตรงนี้ เราก็ buy กลับขึ้นไปนะครับ ไปดูไปหาแนว supply zone ข้างบนแล้วก็ take profit ได้นะอันนี้ก็คือแผนวันนี้นะครับก็คือเด้งขึ้นมาหาแนว supply zone sell ไปก่อน sell ลงมาไม่หลุด low 2602 2601 เราหาแนว demand zone แล้วเราก็ buy กลับขึ้นไปไป take profit ข้างบนนะครับอ่ะโอเค วันนี้แผนของทองคำน่าจะ ไปตาม price delivery ที่เขาเกิดขึ้นนะ มีการสะสมราคาพุ่งออกไป เดี๋ยวเขาจะย่อลงมาแล้วก็พุ่งไปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อย sell หาโอกาส sell นะ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้หรือโซนข้างบน ย่อกลับลงมาหาโอกาส buy กลับขึ้นไปได้อีกช็อตหนึ่ง เนาะ โอเค วันนี้คงมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในคลิปวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ